คุณกำลังรับฟัง Business Today Podcast. You are listening Business Today Podcast. รายการ Investor to Know เรื่องโดยปิยมิตรยอดเมือง คอลัมนิสต์ประจำเว็บไซต์ Business Today ลงเสียงนพฤทธิ์กมลสุวรรณ
เมื่อพูดถึงการใช้ชีวิต รวมถึงการลงทุนเองก็ตามนะครับ พูดตามตรงครับว่ามันไม่มีใครที่ ไม่เคยทำในสิ่งที่ผิดพลาดฮะ คือด้วยความที่ว่า ในหลายๆบทความในหลายๆส่วนนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่ลงทุนอย่างไรนะครับ ลงทุน ในไหน ศึกษาข้อมูลอย่างไร แต่ว่าในครั้งนี้ครับ อยากจะให้ คลิปนี้ เสียงนี้นะครับ ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะ มันไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยผิดพลาดเลยไม่มีใครที่ perfect 100% 200% 300% ทุกคนย่อมเคยผิดพลาดครับและข้อผิดพลาดนั้น ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นได้เรียนรู้ครับพูดถึงหนึ่งใน ประสบการณ์ที่ เขียนไว้นะครับก็คือว่า ก็จะมีเพื่อนของเขาอยู่คนหนึ่งนะ แล้วเป็นเพื่อนที่คุยกันด้วยบ่อยๆแล้วปรากฏว่าในช่วงที่จบการศึกษาใหม่ๆเข้ามาทำงานใหม่ๆยังไม่ผ่านโปร ยังไม่ ผ่านช่วงทดลองงาน ปรากฏว่าผลงานก็ ไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่แล้วก็ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จนะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะประสบความสำเร็จในแง่อื่นๆก็ได้ ทุกคนอาจจะมี ด้านที่เก่งไม่เหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่ เวลาเราเจอด้านที่เราไม่เก่งด้านที่เราไม่เชี่ยวชาญ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จก็จะผิดพลาดก็จะล้มเหลวฮะ ถ้าหากพูดถึงในแง่ของนักข่าวเองก็ตามนะฮะ นักข่าวเองก็มีหลากหลายสายครับ มีทั้งสายเศรษฐกิจสายการเมืองสายเศรษฐกิจก็ไม่ได้แบบเป็นตัวเลขอย่างเดียวมีทั้งสายเศรษฐกิจแบบเทคโนโลยีเศรษฐกิจการคลังเศรษฐกิจภาครัฐหรือแม้กระทั่งสายการเงินเองก็ตามอะสายธนาคารสายตลาดหลักทรัพย์แต่ละคนก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญแตกต่างกันไปนะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจองานหรือเจอโอกาสที่ใช่สำหรับเราแล้วหรือยัง คือพอเริ่มอายุมากขึ้นนะครับ เพื่อนหลายๆคน หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีปัญหาด้านสุขภาพปัญหาด้านการใช้ชีวิต ปัญหาด้านการเงินสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นครับว่าทุกคนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ Amazon มีเทคโนโลยีออกมาใหม่มากมายฮะออกมาแทบจะทุกวันเลย ถามว่า Amazon ประสบความสำเร็จทุกชิ้นไหมบริษัทเทคโนโลยีต่างๆมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมามากมายบริษัทเหล่านั้นประสบความสำเร็จหรือเปล่า Uber ครับประสบความสำเร็จในสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จใน ทวีปอื่นๆพอมาประเทศไทย ทำไม Uber ถึงไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นบริษัทใหญ่คุณเคยประสบความสำเร็จในที่อื่นแล้วคุณจะไม่ล้มเหลวในภูมิภาคอื่นๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเคยล้มเหลวมาก่อน สตีฟ จ็อบส์เคยล้มเหลวมาก่อนมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เคยล้มเหลวมาก่อนทุกคนเคยล้มเหลวมาก่อนครับแต่ว่าใครจะเอาความล้มเหลวความผิดพลาดนั้นเนี่ย มาเป็นข้อเรียนรู้ได้ดีกว่ากัน ก็ถ้าหากกลับมาลองคิดให้ดีๆนะฮะ ก่อนที่จะเกิดปัญหาเนี่ย เราไม่รู้หรอก นะว่าเราทำอะไรผิดพลาด หรือ กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเกิดปัญหาแล้วเนี่ย แทนที่ เราจะปล่อยให้มันบานปลาย เราแก้ปัญหามันอย่างไรปัญหาแบบนี้ใช้วิธีนี้ไม่ได้ผล มีวิธีอื่นไหม เราเคยเจอปัญหาแบบนี้มาแล้ว แล้วเราย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะใช้วิธีเดิมที่ไม่ได้ผลแก้ปัญหาไหม นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้อง นำมาคิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจนะครับโอเคในแง่ของการลงทุนครับเราลงทุนในหุ้นตัวนี้ลงทุนในหุ้นตัวนั้นกองทุนนี้กองทุนนั้นไม่ประสบความสำเร็จโอเคช่วงแรกมันอาจจะเฟลครับมันอาจจะรู้สึก hurt หน่อย <laughs> ถ้าพูดเป็นศัพท์ที่เข้าใจง่ายนะครับสุดท้ายแล้วเราจะเรียนรู้กับมันได้มากน้อยแค่ไหน หุ้นตัวนี้ไม่ประสบความสำเร็จทำอย่างไรที่ เราจะ เรียนรู้ว่าหุ้นแบบไหนที่เราไม่ประสบความสำเร็จ แล้วหุ้นแบบไหนที่เราจะประสบความสำเร็จครับ ทุกความผิดพลาดคือการเรียนรู้ครับใครที่ไม่เคยมีความผิดพลาดเลยก็ไม่เคยทำอะไรเลยครับคนที่ประสบความสำเร็จมากมายครับเวลาเขาพูดฮะ เขาก็จะพูดแต่ด้านที่เขาประสบความสำเร็จ มีน้อยคนมากครับน้อยคนน้อยครั้งที่เขาจะพูดถึงความล้มเหลวที่เกิดขึ้น วิธีการหนึ่งที่จะสังเกตคนเหล่านี้ ก็คือว่าเขาเรียนรู้จากความล้มเหลวได้อย่างไร ประสบความสำเร็จใครๆก็พูดกันฮะ แต่มีน้อยคนมากครับที่จะ พูดถึง ประสบการณ์ต่างๆความผิดพลาดต่างๆข้อเรียนรู้ต่างๆที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกคนครับสำหรับใครที่ลงทุนแล้วผิดหวัง ขาดทุนติดดอยอย่าทำให้มันเป็นปมในใจฮะ ใช้คำว่าเปลี่ยนเป็นข้อเรียนรู้ แล้วก็ นำไปเป็นประสบการณ์ในการตัดสินใจในครั้งหน้าว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะตัดสินใจยังไงนะเพราะฉะนั้นครับ เมื่อมีปัญหา ก็ต้องค้นให้ได้ว่าต้นตอความผิดพลาดคืออะไร ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาความผิดพลาดนี้มันเกิดจากไหน สายไฟช็อตเฮ้ยมันเกิดจากปลั๊กตัวไหน มันเกิดจากสายไฟส่วนไหนของบ้าน พอเรารู้แล้ว ครั้งหน้าที่มันช็อต เราก็จะตรวจสอบได้แล้วครับว่า มันต้องตรวจสอบปลั๊กไฟแบบนี้นะ มันต้องตรวจสอบสายไฟแบบนี้นะ แล้วนำสิ่งเหล่านั้นครับมาเป็นบทเรียนในชีวิต สู้กันต่อไปครับเพราะว่าชีวิตคือการเรียนรู้แล้วเราทุกคนก็ต้องสู้ในโลกอันโหดร้ายนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม Business Today Podcast นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีค่ะ